Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ เงินตามเริ่มชัดเจนแล้วพี่น้องชาวไร่อ้อยสังกัดเขตไหนแต่ละเขตเงินตามไม่เท่ากันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ตามเรื่องเงินตามของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม มีแนวโน้มที่พี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับหรือเงินตาม ที่พี่น้องรู้จักกันในชื่อเงินตามนะครับ โดยแต่ละแหล่งอ้อยมีผลลัพธ์การทำงานที่แตกต่างกันเช่นปริมาณอ้อยส่งเข้าหีบ ค่าความหวานอ้อย น้ำตาลต่อตันอ้อยโมราดต่อตันอ้อย การทำน้ำตาลขาวและรีไฟ ระยะทางขนส่งเป็นต้นนะครับ จึงมีความแตกต่างกันนะครับในแต่ละเขต ความแตกต่างราคาอ้อยขั้นสุดท้ายประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทถึง แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อตัน ปิดรอบปีการผลิตในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเป็นทางการและจ่ายผลตอบแทนให้ชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลตามระบบ ที่ชาวไร่อ้อยจะได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงน้ำตาลได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแบ่งเขตคำนวณราคาอ้อยตามที่ตั้งของโรงงานน้ำตาล ดังต่อไปนี้นะครับมาดูกันเลยนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอยู่เขตไหนกันบ้างนะครับสังกัดอยู่เขตไหนโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยเข้า แต่ละปีนั้นอยู่เขตไหนนะครับ เขตที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยไทยเอกลักษณ์ เค ที แอล เอส นะครับ เขตที่สองมีโรงงานน้ำตาลกำแพงเพชร รวมผล เกษตรไทยสองนะครับ โรงงานน้ำตาลนครเพชรน้ำตาลพิษณุโลกทิพย์กำแพงเพชร มิตรเกษตรสองอุทัยธานีนะครับ เขตที่สามโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีเกษตรไทยหนองโพ ไทยรุ่งเรืองศรีเทพ โรงงานน้ำตาลสระบุรีไทยอุตสาหกรรมเพชรบูรณ์ น้ำตาลสระบุรีน้ำตาลสะโบดลพบุรี ที เอ็น ท่าหลวง เขตที่สี่มีโรงงานน้ำตาลราชบุรี น้ำตาลเมืองกาญมิตรผลด่านช้าง อุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่บ้านโป่งมิตรเกษตร ไทยการน้ำตาลท่ามะกา นิวกรุงไทยประจวบอุตสาหกรรมไทยเพิ่มพูนไทยอุตสาหกรรมรีไฟไซมงคล เขตที่ห้ามีโรงงานน้ำตาลสุพรรณบุรี เขตที่หก โรงงานน้ำตาลปราณบุรี เขตที่เจ็ด สหการชลบุรี นิวกว้างสุนหลี น้ำตาลระยองบ่อทอง น้ำตาลและอ้อยตะวันออกวัฒนานคร น้ำตาลและอ้อยตะวันออกวังสมบูรณ์ เขตที่แปด โรงงานน้ำตาลชลบุรีไม่เปิดหีบอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม นะครับสำหรับในเขตที่แปด เขตที่เก้า มีโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารเริ่ม โรงงานน้ำตาลเริ่มอุดมกุมภวาปีเกษตรผลขอนแก่นหนึ่งน้ำพอง ขอนแก่นสองวังสะพุง โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์อุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานพิมาย โรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงมิตรภูเขียวมิตรภูหลวงแก้งสนามนางคอนบุรีโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ โรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์มิตรผลอำนาจเจริญ ไทยรุ่งเรืองสกลนคร มหาวังมหาสารคามเอราวัณไทยอุดรระยองสองชัยภูมิ นะครับแต่ละเขตทั้งเก้าเขตที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่เขตไหนนะครับก็ รอติดตามรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้รับเท่าไหร่ในแต่ละเขตนะครับซึ่งเงินตามนั้นจะได้ไม่เท่ากันนะครับในแต่ละเขตนะครับแล้วบ่าวชนจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับแต่ละเขตว่า ประมาณการอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะได้ กี่บาทต่อตันอ้อยนะครับ ขั้นสุดท้ายจะได้เท่าไหร่นะครับในแต่ละเขตจะได้ไม่เท่ากันอยู่ที่ระยะทาง ผลกำไรนะครับ ที่ทางโรงงานน้ำตาลนะครับ ได้รับนะครับในแต่ละเขต นะครับแล้วบ่าวซนจะนำมา ฝากท่านผู้ชมจะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าแต่ละเขตนั้นได้เท่าไหร่นะครับมีผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ รอติดตามรอลุ้นกันนะครับ แล้วจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนได้ทำคลิปนะครับจะได้นำ นานาสาระเกี่ยวกับอ้อยมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ